การฝันเห็นน้ำตกตามความเชื่อไทยถือเป็นสัญลักษณ์ของพลังงานชีวิตที่กำลังไหลเวียน การเปลี่ยนแปลง และโชคชะตาที่เคลื่อนไหวไม่หยุดยั้ง ความฝันนี้มักเกี่ยวข้องกับเรื่องโชคลาภ การงาน และการปรับตัวในเส้นทางใหม่ของชีวิต โดยเฉพาะผู้ที่กำลังรอคอยข่าวดี หรือมีแผนเริ่มต้นสิ่งใหม่ มักถือเป็นลางบอกเหตุสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ นี่คือคำทำนายฝันเกี่ยวกับการฝันเห็นน้ำตกในรูปแบบต่างๆ ฝันเห็นน้ำตกใสสะอาด สวยงาม น้ำตกใสสะอาดสื่อถึงความบริสุทธิ์ ความสงบ และพลังงานที่ดีในชีวิต ช่วงนี้คุณจะพบความสมดุล และสิ่งที่เคยหนักใจจะเริ่มหายไปทีละนิด ชีวิตมีแนวโน้มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ถือเป็นช่วงที่โชคดี ความสุขเล็กๆ น้อยๆ จะทยอยเข้ามาแบบไม่ขาดสาย ทำให้รู้สึกเบิกบานและมั่นคงมากขึ้น การเงินมีโอกาสได้เงินเข้ามาแบบสบายๆ จากงานหลักหรือรายได้พิเศษที่ไม่คาดคิด การหมุนเงินคล่องตัว และมีโชคเล็กๆ จากการเสี่ยงดวงพอให้ยิ้มได้ การงานงานราบรื่น ได้รับการสนับสนุนจากผู้ร่วมงานและผู้ใหญ่ ทำงานแล้วไม่ติดขัด อาจได้รับโอกาสใหม่หรือคำชื่นชมที่ช่วยเสริมความมั่นใจ สุขภาพ สุขภาพดีขึ้น อาการล้าหรือความเหนื่อยสะสมค่อยๆ หายไป จิตใจแจ่มใส เหมาะแก่การเริ่มดูแลสุขภาพอย่างจริงจัง ความรักคนรักเข้าใจกันมากขึ้น ความสัมพันธ์สงบและอบอุ่น คนโสดมีเกณฑ์เจอคนดีจากงานหรือกิจกรรมเกี่ยวกับธรรมชาติ คำเตือน อย่าประมาทเรื่องเล็กเรื่องเล็กในงานหรือการเงิน ควรตรวจทานอย่างละเอียด รักษาความเรียบง่ายและความพอดีในทุกเรื่อง จะทำให้ผลดีคงอยู่ยาวนาน เลขมงคล 1641416 ฝันเห็นน้ำตกเชี่ยวแรง น้ำไหลรุนแรงมาก น้ำตกเชี่ยวแรงสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต อาจเป็นเรื่องด่วนหรือสถานการณ์ที่ต้องรับมือทันที แม้ดูน่ากลัว แต่ก็แฝงโอกาสสำคัญที่สามารถผลักดันให้คุณเติบโตเร็วขึ้น พลังของน้ำตัวนี้อาจนำทั้งความท้าทายและโชคใหญ่ในเวลาเดียวกัน อยู่ที่การตั้งสติและการตัดสินใจ การเงินมีโอกาสได้เงินก้อน แต่ใช้เงินออกเยอะเช่นกันจากเหตุฉุกเฉิน ควรมีเงินสำรองให้เพียงพอในช่วงนี้ การงานงานมีแรงกดดันสูง ต้องใช้เวลาตัดสินใจเร็วในหลายเรื่อง หากรับมือได้ดีจะกลายเป็นจุดเด่นและได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ สุขภาพ เสี่ยงปวดหัว เครียดหรือพักผ่อนไม่พอจากงานกดดัน ควรแบ่งเวลาพักให้สมดุลเพื่อไม่ให้ร่างกายทรุด ความรัก อารมณ์แปรปรวนง่าย อาจเกิดการเข้าใจผิดหรือทะเลาะเล็กๆ ควรสื่อสารด้วยเหตุผลและใจเย็นให้มากที่สุด คำเตือน อย่าตัดสินใจด้วยความใจร้อน เพราะอาจทำให้เรื่องบานปลายใหญ่โต ทุกเรื่องควรใช้สติและตรวจสอบให้รอบคอบก่อนลงมือ เลขมงคล 59 509 959 ฝันเห็นน้ำตกมีหมอก รอบๆดูสลัว น่ากลัว ภาพน้ำตกที่ถูกหมอกปกคลุมสื่อถึงความไม่ชัดเจนและความลับที่ยังไม่ถูกเปิดเผย อาจมีเรื่องบางอย่างที่คุณยังมองไม่เห็นเต็มตา เป็นสัญญาณเตือนให้ระวังตัวทั้งเรื่องคนและสถานการณ์รอบตัว แต่หากตั้งใจและมีสติ จะผ่านช่วงนี้ไปได้อย่างปลอดภัย การเงินเสี่ยงถูกหลอกลวงหรือทำธุรกรรมผิดพลาด ไม่ควรลงทุนหรือเชื่อคำชวนที่ดูดีเกินจริง การงานข้อมูลบางอย่างอาจไม่ครบถ้วน ทำให้งานติดขัด ควรตรวจสอบทุกอย่างด้วยตนเอง ไม่ควรเชื่อข่าวลือ สุขภาพมีโอกาสเครียดวิตก หรือพักผ่อนน้อยจนสมองล้า ควรหาเวลาผ่อนคลายและพักผ่อนอย่างเต็มที่ ความรักความรักอาจมีความคลุมเครือไม่ชัดเจน ควรค่อยๆคุยด้วยเหตุผล อย่าคาดคั้นมากเกินไป คำเตือนระวังการตัดสินใจผิดเพราะข้อมูลไม่ครบ ทุกสิ่งต้องทำด้วยความรอบคอบและตั้งสติให้มาก เลขมงคล 60 606 660 ฝันเห็นน้ำตกแล้วมีรุ้งกินน้ำ ฝันนี้ถือเป็นลางดีมาก สื่อถึงความรุ่งเรืองความสำเร็จและข่าวดีที่กำลังจะเข้ามาแบบชัดเจน โชคลาภเด่นมากในช่วงนี้ อุปสรรคจะสลายไปเหมือนแสงรุ้งหลังฝนที่เปิดเส้นทางใหม่อันสดใสให้คุณ การเงินดวงการเงินเปิดกว้าง ได้รับเงินก้อนหรือรายได้เพิ่ม งานเสริมและโอกาสใหม่ทำเงินได้ดีมาก การงานมีความก้าวหน้าผู้ใหญ่สนับสนุนและได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ประสบความสำเร็จ งานที่ทำจะได้รับการตอบรับดีเกินคาด สุขภาพแข็งแรงสดใส พลังงานเต็มเปี่ยม โรคหรืออาการที่กังวลมีแนวโน้มดีขึ้นเร็ว ความรักความรักหวานสดใส เข้าใจกันมากขึ้น คนโสดมีโอกาสเจอคนดีที่พัฒนาเป็นคู่รักในอนาคต คำเตือนระวังความคึกคะนองหรือใช้เงินเกินจำเป็นในช่วงดวงดี ควรวางแผนอนาคตเพื่อให้ความสำเร็จยั่งยืน เลขมงคล 3883388 ฝันว่าเดินอยู่ใต้น้ำตก คือสัญลักษณ์ของการปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งที่หนักหนา เป็นการชำระจิตใจให้เบาสบายขึ้น ชีวิตกำลังเริ่มต้นใหม่อย่างมั่นคง ปัญหาที่เคยติดค้างกำลังหมดไป เป็นจังหวะที่ดีในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ช่วยต่อยอดอนาคต การเงินมีรายได้เพิ่มขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป และได้เงินคืนจากบางอย่างที่รออยู่ ภาพรวมการเงินมั่นคงและดีขึ้นเรื่อยๆ การงานมีโอกาสเริ่มโปรเจกต์ใหม่หรือแก้ปัญหาเดิมสำเร็จ ความพยายามจะถูกมองเห็น ผู้ใหญ่ให้คะแนนดี สุขภาพร่างกายฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้าได้ดี อารมณ์ผ่อนคลาย เบิกบาน เหมาะกับกิจกรรมใหม่ๆ ความรักคู่รักเข้าอกเข้าใจมากขึ้น ปัญหาค่อยๆหายไป คนโสดอาจพบคนที่ทำให้รู้สึกปลอดภัยและสบายใจ คำเตือนอย่าชะล่าใจเกินไปจนละเลยเป้าหมายสำคัญ งานเอกสารต้องตรวจให้ละเอียดเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด เลขมงคล 2772727 ฝันว่าพลัดตกน้ำตก ฝันนี้สื่อถึงความเหนื่อยล้าหรือมีเรื่องไม่คาดคิดทำให้ต้องรีบปรับตัว อย่างไรก็ตาม การตกน้ำตกไม่ใช่ลางร้ายเสมอไป แต่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนผ่านและก้าวสู่เส้นทางใหม่ แม้เริ่มต้นจะรู้สึกกังวล แต่ท้ายที่สุดจะได้รับความชัดเจนและเรียนรู้สิ่งใหม่ที่เป็นประโยชน์ การเงินมีรายจ่ายกระทันหันที่เลี่ยงไม่ได้ แต่ยังมีโชคเล็กๆเข้ามาช่วยประคองสถานการณ์เงิน การงานมีงานด่วนหรือเรื่องไม่คาดคิดให้ต้องแก้ แต่หลังจากจัดการแล้วจะเห็นทางออกชัดเจนขึ้น สุขภาพเสี่ยงพักผ่อนไม่พอหรืออ่อนเพลีย ควรดูแลร่างกายและลดการทำงานหนักลง ความรักมีปัญหานิดหน่อยจากความไม่เข้าใจที่แก้ไขได้ คนโสดอาจเจอความรักเร็ว แต่ต้องค่อยๆศึกษา คำเตือนอย่าทำอะไรโดยไม่คิด เพราะจะนำไปสู่ปัญหาใหญ่ ใช้สติและค่อยๆวางแผนจะผ่านทุกอย่างได้ เลขมงคล 70 707 770 ความฝันเกี่ยวกับน้ำตก ส่วนใหญ่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง การปลดปล่อย และโชคชะตาที่กำลังไหลไปสู่สิ่งใหม่ ทุกความฝันมีทั้งข้อดีและคำเตือนที่ช่วยให้คุณวางแผนชีวิตได้ดีขึ้น เมื่อเข้าใจความหมายอย่างลึกซึ้ง จะทำให้คุณพร้อมรับโอกาสดีและก้าวผ่านความท้าทายด้วยสติและพลังใจที่มั่นคง